สบายดี
สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
สองสลาวเฟนอ
สองสาวลาว เชโน คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาพบกันกับอ่าสาวภากับน้องเมฆอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ
แมน แม่นนะพี่น้อง
สำหรับอ่ามื้อนี้เนาะพวกเราก็จะมาเฮ็ดคลิป
แลกสั่นคือเก่าพี่น้อง
reaction คือเก่านะพี่น้องเนาะจะมาเฮ็ดคลิป
แมน
reaction เกี่ยวกับ ตลาดนะพี่น้องเนาะทางฝั่งไทยเนาะตลาดหรือว่า
แมน
market ฝั่งไทยเป็นก็ตลาดคือกันกับฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ สิไปหาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะชมซิมอาหารอร่อยๆเนาะแล้วก็ราคา อ่าเป็นกันเองมากๆเลยนะพี่น้องเนาะซึ่งคลิปนี้สาวภาก็ได้มาจากน้องยุสาวลาวใต้นะพี่น้องเนาะก็ต้องขออ่าขอบคุณคลิปดีจากอ่าน้องยุ
แมน ขอบคุณพี่น้อง
หลายๆเด้อเนาะแล้วก็ขออนุญาตอ่าเด้อถ้าสาวยุเพิ่นมาเห็นคลิปนี้ก็ขออนุญาตนำคลิปมา reaction แต่ก่อนจะไปหาชมคลิปเนาะสาวภาก็ขอฝากพี่น้องที่เข้ามาใหม่เนาะ อ่า พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ให้สาวภานี่เด้อแล้วก็ อ่าสนับสนุนสาวภาเนาะสองสลาวเซโนด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อให้สาวบุภาเนาะได้มีรายได้มาอ่าປິ່นปัวตนเองแล้วก็ จุนเจือเนาะช่วยเหลือครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอ่าแล้วก็ต้องขอฝากคลิปต้นฉบับเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่าสาวภาจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เนาะ
แมน
พร้อมหรือบ่น้องเมฆบัดนี้
พอพี่น้องเอ้ย
พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปผ่านการ reaction ช่องของอ่าน้องยุพร้อมๆกันเลยนะพี่น้องเนาะว่าบรรยากาศตลาดของเพิ่นอาหารจะหลากหลายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเล
แมน เลยไป
ย
กราบสวัสด
สบายดี
สวัสดี
ี
สบายดีสาวยุเนาะ
สบายดีพ่อพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องสาวและจันนะจ๊ะเนาะพบพ้อกับน้องยกคือเก่าจ้าเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ
คือ ยัง
พี่น้องขาตอนนี้ก็ มาเปิดกล้องนะคะ ที่ตลาดของที่สี่แยกคลองเตยนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะน้องยุจะไปตลาดฝั่งนู้นจ้ะพี่น้องนี่ จะให้ดูนะคะ นี่น้องยุจะมาตลาดฝั่งนี้นะคะ เพราะว่า ตลาดอยู่ฝั่งนี้จะมีกับข้าวขายหลายอย่างเลยนะพี่น้องนะ แล้วก็อ่า เดี๋ยวยุจะพาไปดูนะคะว่าอยู่ตลาดอันนี้มีกับข้าวราคาถูกหรือว่าแพงนะจ๊ะเนาะแซงบ่มีพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างบนมันเป็นสะพานลอยนะจ๊ะเนาะ กะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมภาพบรรยากาศกันจ้า
รับชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องสาวยุพาเที่ยวนะมื้อนี้เนาะ
แมน แมนแถวตลาดเนาะ
แม่
แมนบ่พี่น้องตลาดประเทศไทย
แม่นแล้ว
โอ้นี่ไง นี่ไงตึกที่สร้าง อยู่ใกล้นิดเดียวเองนะพี่น้องถ้าไป ทางสีลมนี่ก็เห็นเลยนะน่ะ นี่เห็นไหมคะ ช่วงเช้านะคะ วันนี้แปลกมากรถไม่ติดนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์
อ้าว ทั่วติดอยู่เนาะ
แต่แปลกมากแต่น่าจะติดตอนเย็นนะ
แม่น
ติดบ่หลาย
น้องยุก็ลงที่สะพานลอยอยู่ค่ะ อืม ช่วงเช้าก็ ก็คือวันนี้พามาตลาดฝั่งนี้นะคะไอ้ร้านก๋วยจั๊บ
อันนี้ก็อยู่ตลาดแล้วนะพี่น้องเนาะ
อร่อยค่ะน้องยุเคยซื้อทาน
แม่น
ที่ตลาดคลองเตยนะคะ ที่นี้เขาเอิ่นตลาดยัง ตลาดสองตลาดสาม ไม่แน่ใจ อู้น่ากินมาก อร่อยน้องยุซื้อประจำร้านนี้
นี่พี่น้อง
เห็นบ่
แม่นนี่
ขีดละแปดบาท
อยากดิ
เอาพี่น้องเอามาเราก็อยากพี่น้อง
นวลเยอะมากนะคะ คือซื้อไปแล้วคุ้ม บอกเลยเนี่ยจะมารีวิวร้านนี้นะคะไม่ได้เขาไม่ได้ให้ค่ารีวิวนะแต่ว่า อยากอยากมาขายเพราะว่ายุ ยุว่าร้านกับข้าวร้านกับข้าวร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะพี่น้อง
อืม
ดูจาก คนนะคะ ดูจากคนต่อคิว
ลูกค้าเพิ่นหลายเนาะ
อันนี้อร่อยมากขนมจีน
โอ้พี่น้อง
จีนยุซื้อซื้อเกือบทุกเมนูเลยนะ
นี่จะเห็นบ่อนนี้เนาะ
คนเห็นมาก่อนพี่น้องก็
ร้านเนี้ย เพราะว่าอร่อยมากๆนี่วันนี้ วันนี้ก็จะซื้อกับข้าวดีกว่า ซูชิก็มีจ้ะ น่าทานมาก เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในย่านคลองเตยตลาดคลองเตยก็ว่าได้
น้องพี่น้อง จะแซ่บเลยพี่น้อง อยากรู้พี่น้องน้ำลายไหล
ชื่อร้านแม่เจ๊เจ๊แอลนะคะนี่เจ๊
เห็นน้ำลายไหลแล้วพี่น้องบาด
ไปได้วิ่งพี่น้อง
แอล ข้าวแกงขนมจีนน้ำยา คนเยอะจังวะ
ที่สิแม่นพระฮ้านเพิ่นเฮ็ดแซ่บเนาะพี่น้องเนาะลูกค้าจั่งหลาย
ซูชิซูชิ อันนั้นผัด
แต่มันเป็นตะแซ่บดี
หน้าตาน่ารับประทาน
ซูชิแล้วก็เอาขนมจีนน้ำยากะทิชุดหนึ่ง รับรองอร่อย อร่อยคือเวลามาช่วงเช้านี่ลูกค้าเต็มตลอดเลยนะคะ
อ๋อ มาแต่เช้าลูกค้าเต็ม
วันนี้ยุจะซื้อสองอย่าง อันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้ สองสามอย่าง ถุงละสี่สิบจ้าขอบคุณจ้า อ่าสี่สิบบาทถุงละสี่สิบบาทถือว่าถูกนะคะแล้วเพราะว่ากับข้าวอร่อยมากทุกคน ยี่สิบบาทถูกมากๆยี่สิบบาทจ้า ปลาต้องโก ขนมหวานนะคะถุงละยี่สิบสิบบาทนะคะนี่ ถูกมากๆ ยี่สิบบาท โอ้
มีหลายอย่างเนาะพี่น้องตลาด มีแนวแซ่บพี่น้อง หายไปได้พี่น้องกินเอาหา
ยี่สิบสามสิบโอ้โห ร้านนี้ก็น่ากินนะเนี่ย ถูกมากนะคะเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่เอ่อ อยู่ ใจกลางเอ่ออยู่เอ่อที่โซนในเมืองก็จะเนาะถือว่าค่ากับข้าวถูกมาก อันนี้ก็ถุงละยี่สิบนะคะ ยี่สิบสิบบาทนี่นะอภะนะ วันนี้ยุคงยังไม่ได้ใส่เพราะว่ามีธุระ แกงไตปลาน่ากินมาก ถุงละยี่สิบ อืม น่ากินมาก
หลายเนาะน้องเมฆเนาะ
ถั่ว
แม่น
อิหยังไอ้น้องเมฆ
บ่ฮู้
เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่น
ร้านนี้ยูซื้อน้ำน้ำพริกไปอร่อยมาก
สามสิบบาท
มีน้ำพริก น้ำพริกปลาย่างอร่อยนุ้ยซื้อไปวันนั้นนะคะยี่สิบบาท น้ำพริกอื่นๆก็น่าจะอร่อยเพราะว่า กินมาแล้ว อร่อยมาก อืม มีขนมนะคะขนมยี่สิบพี่น้องนะถูกทั้งนั้นเลย
อาหารเยอะแยะเลย
ขนมทำสดๆใหม่ๆนะคะ
อยากไปพี่น้อง
สามบาท ถั่ว สามบาท อืมถุงละยี่สิบยี่สิบห้านะคะ
พี่น้องเห็นแซ่บแล้วพี่น้อง
โซนนี้ส่วนใหญ่ขายกับข้าวพี่น้อง
ค่ากระถูกนะพี่น้อง
ส่วนฝั่งนู้นก็จะขายอ่า
ติดตามไปอยู่เด้อพี่น้อง
อันนี้จะเป็นร้านส่วนใหญ่กับข้าว
น้องเมฆไปบ่
อยากไปแต่มาไปบ่ได้พี่น้อง
ลาว กับข้าวอีสาน
<laughs> เป็นหยัง
น้ำพริก
<laughs> น้องเมฆ
นี่ซุปหน่อไม้น่าทานมาก ไม่รู้ซุปหน่อไม้หรือว่าหน่ออุ้ยน่ากิน
น้องเมฆ ไม่มีมันนี่หรอพี่น้อง
แม่นเนาะ
แต่ว่ายุกินเผ็ดบ่ได้ ตอนนี้โซนนี้ก็จะมีขายของจุ๊บจิ๊บ
ถ้าอยากให้น้องเมฆมีมันนี่ พี เอฟซี
เดี๋ยวดูนี่ก่อน
ต้อง รับชมโฆษณาแล้วก็รับ
ดูยางมัดผมก่อน
แม่น
ชมคลิปให้จบนะเจ้าค่ะใช่
มี ของที่ถูกใจเท่าไหร่
<laughs> นะคะ
นะคะ
สิบบาท
น้องเมฆจึง
ผ้าปิดปาก สิบเอ็ดห่อหนึ่งร้อย
ซื้อแพงแล้วพี่น้องเนาะ
นี่กล่องอันนี้ก็กับข้าวน่ากินมาก
ซื้อแพงอะไรพี่น้อง
อืมก็ถืออยู่
ก็น่าทานมาก บะหมี่เป็ดก็มีข้าวมันไก่
มันเห็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้เลยนะพี่น้องเนาะ
กล่องละยี่สิบห้าบาท อืม น่ากินอยู่นะเนี่ย เอาไปทานเล่นดีกว่า อืม อันนี้กล่องหนึ่งจ้ะ
ยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าบาทถูกมาก ซื้อไปทานเล่น
ถูกเนาะเพิ่นว่าเนาะ สาวยุเพิ่นว่าถูกมากเพิ่นว่า
เขาน่าจะรับทำข้าวกล่องด้วยนะคะร้านนี้ จะ รับทำข้าวกล่อง เยอะมากอู้น่าทาน น่าทานมาก <laughs> ซื้อกับข้าวแล้ววันหน้าตะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็อร่อยนะคะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย วันนี้ร้านอ่า บะหมี่เป็ด
อะไรไหมคะอะไรหนูดูก่อนจ้า ผักต้มผักสดสิบบาทจ้า
สิบบาทสิบบาทถูกมากๆจ้า นี่เดี๋ยวดูยางมัดผมก่อนนี่เดี๋ยวดูก่อนว่า อันนี้ขายยังไงคะเส้นละสิบบาทเส้นละสิบบาทเหรอ เดี๋ยวเอาก่อนดูก่อน หนึ่งเส้น สีดำ ชอบหลุด สีดำสีอันนี้ เอาสาม กิ๊บ กิ๊บที่มันติดผม เอากิ๊บแบบไหนดีวะ แล้วก็อันนี้ อืม จ้ะ ซื้อไปไว้เดี๋ยว เอ่อวันหยุดไปไซไปถ่ายคลิป ถ่ายไปเรื่อย ตอนนี้ก็เป็นโซนขายหมดทุกอย่างนะคะโซนนี้ จ้า ไปเรื่อยๆจ้า น่าทานมากปลา ปิ้งปลาป้าตัวเท่าไหร่จ๊ะโอ้ปิ้งปลา
แสนหนึ่งสองสิบบาท
น่าทานมาก เดี๋ยวไปตลาดคลองเตยฝั่งโน้น อ่า ที่จริงโซนนี้เขาจะขายลอตเตอรี่กันนะคะนี่มีคุณยายขาย มีคุณยายขายอยู่เจ้าหนึ่ง วันนี้วันอะไรเนาะวันเนี้ย วันนี้วันที่หกที่เจ็ดยังไม่ค่อยมีคนขายเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มขายเยอะๆก็ช่วงวันที่หวยใกล้ออกนะคะ เดี๋ยว ยังไม่แน่ใจว่าทางนี้มันไปไหนบ้างนะคะไม่เคยมานั่งรอรถแถวนี้ ก็เลยไม่รู้ ไปพระรามสามได้หรอ เออวันหลังเดี๋ยวลองถามเขาดูดีกว่า ไปพระรามสาม กลับมาตลาดแล้วจ้าพี่น้องจ้ากะซื้อกับข้าวนะจ๊ะเนาะช่วงนี้กะน้องยุกับโบบ่ค่อยทำกับข้าวปานใดพี่น้องทำเฉพาะบางอย่างนะจ๊ะเนาะกะโอเคจ้ะคลิปนี้นะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกด Subscribe นะคะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องยุนะจ๊ะเนาะแล้วพบพ้อกับน้องยุใหม่นะคะบ๊ายบายจ้า จะไปอาบน้ำก่อนเด้อ
สำหรับคลิปอ่าเที่ยวชมตลาดอ่าของเราก็ได้จบลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ในตลาดก็มีอาหารมากมายเนาะที่เฮ็ดให้น้ำลายของพวกเราทั้งสองก็แตกพี่น้อง
แม่
<laughs> ซึ่งสายุเพิ่นก็พาเลาะซื้ออาหารเนาะพี่น้องเนาะซึ่งอาหารก็อ่าราคาถูกเนาะเพิ่นว่าเนาะสายุเพิ่นว่าอาหารราคาถูกว่าซั่นเนาะก็เป็นตาอยากไปลิ้มลองเนาะพี่น้องเนาะน้องเมฆมีความรู้สึกจั่งใดกับคลิปนี้
รู้สึกแบบ สึกอยากเลยเนาะพี่น้อง
<laughs> อยากเลย
โดยมีเงินไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่มีเงินไปไปไปไทยอีกเนาะพี่น้อง
พร้อม
แต่แบบแต่ก็ต้องเห็นนั่นเห็นนี่ก็ไปไปเนาะ
เราเห็นบอกเห็นบัตรเนาะ
แม่
น้องเมฆใหญ่เดี๋ยวจังไปเนาะ
แม่
หาเงินได้หลายๆก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวชมตลาดเนาะพี่น้องเนาะตลาดทางฝั่งประเทศไทยเนาะสาวยุนำพาเที่ยวเลยนะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่
ก็แต่ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากอ่าพี่น้องกดอ่าไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
Subscribe คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจและก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสองสาวลาว เชโนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุภาและน้องเมฆขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
แม่
และขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย